ปวดเยี่ยวก็ปวดเยี่ยว
สวัสดีค่ะ อยู่กับวุ้นเส้นสายมันค่ะ
จะรังละ
มีเด็กน้อยมาขโมยกินกล้วยบนรถ
กล้วยพีตีซ้ำนี่เด้อพี่น้องซ้ำนี่วะพี่วุ่น
ไหน ฮะ
พี่วุ่นกล้วยพีตีซ้ำนี่วะ
ไหนนุ่นกินอะไร
เดี๋ยวหาที่จับโทรศัพท์
อยู่นุ่นบอกว่านุ่นชอบตัวนี้
มันหน่อยพูดได้ค่อยว่า
ของผัวข่อยใหญ่กว่านี้
ใหญ่กว่านี้หน่อยนึงวะเอาสองอันมาโฮมบ่
เออ เดี๋ยวลองก่อนอู้
พี่วุ้นทำให้เป็นแนวนอนได้ไหมคะ
บีออกนิดนึง
บีออกนิดนึง
ฮะ
เอา
ทำไมมันเป็นแนวนอน
ทำไม่เป็นไม่เคยเล่น เขาพากันมาดูแบ็คโฮเราแอบอยู่ในรถ
จะเอาขาตั้งกล้องเจ้ามาติ
จะโบรีวิวกินกล้วยให้เบิ่งเนี่ย
เดี๋ยวได้สิรีวิวกินกล้วยนะเอาขนมปังก่อนนะคะเดี๋ยวสิรีวิวให้เบิ่ง
ช่วงนี้เราดีนะที่วุ้นไปเซเว่นมาไปซื้อแห้วแห้วไม่มี
เซเว่นก็บ่ได้เข้าพี่น้องเอ้ย
คอยอยากกินแห้วคอยไปคอยเครียดให้เขา
ขนมปังอุ้ยขนมปังใหญ่ก็เฮียดอกเดียวนี่ โอ้มันเป็นเกล็ด
โอ้ยมันเปียกอะ
เนี่ยสามันเดี๋ยวจะ
มา
เอาขนมปัง
สวัสดีค่ะอยู่กับช่อง
เอาขนมปังเอาปะ
สาวโนนดันซิ่งนะคะทุกคน
เมนูใหม่เจ๊โบจะจัดให้ใช่ไหม
ก็หลังจากที่ตกน้ำนะคะได้บาดแผลมาเต็มขาเลย
<laughs>
มันคือต้นอหย่างวะ
ปอกกล้วยอุ้ยแสงเนาะแสงบ่เขาข่อยเด้ยเขาข่อยหลายๆ
ใช้กล้วยควาย
รีวิวกินกล้วยนะคะ
อันเด เห็นปะ
เห็นอ่ะ
อันเด
อันนี้คือขนมปังอันนี้คือกล้วยนะคะ เขาจะบอกฟ้าบ่
หน่อยโพดเนาะเจ๊โบ <laughs> เอาไปกินจังไดขนมปังวันนี้ เจ๊โบมันแซ่บอยู่บ่
อืม พูดแบบนั้นเนาะ
ดีเครื่องดื่มนู่นนมเด็กกระซอยอยู่หลังรถเด้อในถัง
โอเค
มีเยอะอยู่ซื้อหมดเมื่อกี้หมด300เครื่องดื่ม
คิดถึงที่พักคิดถึงตีเล็กสายมันกับวุ้นเส้นสายมันนะ มีแต่แนวไม่ให้
ข่อยบ่รู้นะผัวข่อยแหมคันสิว่าออกจากบ้านปึ๊บ
อ้าวก็เปิดแบบนี้เนี่ย
ก็ข่อยหมุนกระจกเด้ ข่อยออกจากบ้านคือข่อย
เจซองเบิงเนี่ยไมโครคือไมโครน้ำเด้อ
เบิ่งอยู่มันกำลังไปเอาไม้
ส่วนเราก็ต้องเติมพลัง
เติมพลังกองทัพโดยค่ะอุ้ยฝ่าวโพดเนาะที่แรกตีว่าสิแวะไปซื้อลูกชิ้นทอดมาให้หมู่เจ้าแล้วว่าหมู่เจ้าทันได้กินข้าวดอกว่าสิซื้อมาเพื่อน่ะนะ
อืม
บัด มันเตลิดไปไกลโพดก็เลยโง่กลับมา
ได้แผลไหม
แผลยิ่งผิวขาวยิ่งน่าเกลียดเด้อ
ทำไมมัน
มันเป็นอะไร
แสงมันเขาร้ายปวด
ตอนนี้เราก็อยู่ในรถอยู่นะคะทุกคนไปใส่บ่ได้ดอกพี่น้องฝนตกแซงแสะแซงแสะอยู่
จะบอกว่าดูแบบไม่มีสัญญาณเลย
ข่อย แฮงแต่บ่มีข่อยแฮงแต่บ่มีโฮมนำเขา ข่อยบ่มีหยังเลย
หมอกอะไรเรื่อย
เออเท่เท่เท่
เออเออเออ ห่างมาน้ำข่อย
เจโบหิว
ข่อยแค้น
เจโบมาข่อยทุบหลังให้เจโบแค่รถพี่น้องเฮ็ดจังไดบัดนี้เอาทุบเถอะแหม่ นี่น้ำเอาน้ำบ่
อืม
นี่นะ
อีสานมาหน่อยเด้
มันหลับบ่ตื่นจักเที่ย
อืม คืออยากจะบอกว่าที่จับโทรศัพท์นะคะทุกคนแสงมันเข่าปวด
มีของหวานอยู่ตัวนู่นตักกัดดากดูดอะ
ตายหาแล้ว
กินเลยกินบ้านๆเห็นไหมเจ๊โบพากินเห็นไหมยัดเอายัดเอาไอ้อีกเสียดายว่ามีนมแต่ต้องเอาโอริโอยัด
อืมแค่
<laughs> เจ็บโบแขนสิเด็ดทุบหลังเลยได้พี่น้อง ข้างหลังก็กำลังนัวค่ะตอนนี้ ดีนะที่ซื้อขนมมาจากเซเว่นไปซื้อไอ้นั่นมันไม่มีอ่ะ
ครั้งแรกกับการถ่ายคลิปแมคโครนะคะทุลักทุเลมากทุลักทุเลกว่านี้ไม่มีอีกแล้วเพราะฝนมันตก
หนูเนียงมีบูต่อ
ไอ้จระบูท
มีเกลือตัว
ไม่ใส่หรอกพี่ หนูเกือบได้ลื่น
มันเปียกแล้วไอ้นุ่นน่ะ
เกือบได้ลื่นตรงนั้น
ที่ลงมาจากตรงนั้นใช่ไหม
พี่เห็นไหม
เห็นอยู่ว่ามันลงไปหยังวะ
ไม่นี่ตอนที่เดินขึ้นตรงนี้แล้วมันลื่นดีนะไม่หน้าฉุบหลังก็อายเขาเลยเหรอ
บอ เอาอิ่มแล้วบ่เจโบ
มีอย่างอีก
นมอยู่ในหลังรถ นั่นล่ะในหันละหาเบิงคอยมักแต่เม็ดทานตะวันกินเลย ตอนนี้ก็ช่ว
เบรก
ใช้ให้ผู้บ่าวถ่ายคลิปให้
งพักเบรกนะคะ ผู้บ่าวไหนล่ะ
มาจากวันใดคลิปอยู่บ่ แต่มาจากหน้าที่กับบ่ง
ใครเสร็จ อ๋อ
ผู้บ่าว
ฮัดเลยฮัดไทยเนาะ
เนาะ
เอานุ่น
ก็ซอยเลย
เดี๋ยวพี่
ถูกหัว
ไม่ถ้าสมมุตินะอันนี้เราแนะนำกันเฉยๆเด้อ แบบเหมือนว่า
เปิดช่อง
เปิดช่องแบบว่าตอนนี้คนกำลังบูม
ใช่
บ่ให้เปิดให้ช่องเดียวนี่ล่ะ
แต่ว่าให้วุฒิทายแล้วส่งมาให้นุ่นก็ได้
ช่องเดียว เหมือนตอนนี้หนูก็เหมือนกัน
เป็นไร
หนูก็ลงช่องเดียวปวดถ่ายหนูก็ลงช่องเดียว
ดีแล้วล่ะช่วยกันทำมาหากิน
มันจะไม่ต้องเปลืองคลิป
ช่วยกันทำมาหากินเนาะ
อืม
เย้ก็น่ารักเลย <laughs> ไม่เหมือนวุ้นนะตีไม่ได้เรื่องเลย
ถ่ายแค่คลิปเดียวแค่นี้แหละ หนูบอกว่า
โอเคค่ะ
พี่วุฒิถ่ายคลิปให้หนูหน่อยว่ะเห็นรถเกี่ยวมาลง
คลิปนี้ก็บรรยากาศในรถนะคะ โมโหหิว ตอนนี้กองทัพเดินด้วยท้องตอนนี้พักกินก่อน บ๊ายบายค่ะ